สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel เช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่เลื่อนผ่านมาชมคลิปนี้นะคะ เรามาเล่น pickadeck กันนะคะ สำหรับความบังเอิญนั้นไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าคุณเกิดมาพบ คลิปนี้นะคะ ถ้าท่านมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเป็น toxic relationship situationship ต่างๆนะคะ คุณเหมาะมากที่จะดูคลิปนี้นะคะ พลังงานเป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะสลับกันระหว่างคุณและเขา กรุณาดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสไม่ดราม่านะคะ หากชอบก็กดไลค์ก็ใช่กดแชร์ กดหัวใจให้อาจารย์หน่อยด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเลือกไพ่กันค่ะ ระหว่างกองด้านนี้นะคะ และกองด้านนี้ค่ะ เรามาดูซิว่าใครเขาจะเลือกคุณไหม ค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ ขอพลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลสื่อไพ่ให้ตรงกับใจของคุณและเขาค่ะ เขาจะเลือกคุณไหม นะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ ต่างคนต่างหยิ่งนะคะ แต่เขาคิดถึงคุณมากในตอนนี้เลยนะคะ เขามีความคิดถึงคุณมากค่ะ นะคะ <coughs> แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีปัญหาอะไรกับเขามากมายนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic จริงๆนะคะ มีความผิด มีความนอกใจเกิดขึ้นระหว่างกันและกัน มีบุคคลที่3นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่นำบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขากำลังคิดหนักเลยค่ะว่าเขาจะทำยังไง สุดท้ายนะคะ เขาจะเลือกคุณไหมนะคะสำหรับ เด็กนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เขายังไม่ตัดสินใจนะคะ ว่าเขาจะเลือกคุณไหมนะคะ เพราะมันไพ่ Five Six of Swords คือมันเป็นเรื่องของปัญหาเก่าๆที่ทำมาร่วมกันมาโดยตลอดนะคะ ต่อมาจะเป็นเด็กนี้นะคะ ค่ะ ขอพลังงานที่ดีนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาตรงที่สุดเป็นความจริงที่สุดนะคะ ค่ะ เขาจะเลือกคุณไหมคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ มีไพ่ The King of Pentacles นะคะ มีไพ่9ดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ สำหรับพลังงานนี้นะคะค่อนข้างจะอ่อนโยนนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ หลาย ๆ อย่างเขาคิดถึงความดีๆ สิ่งดีๆที่คุณทำกับเขามาโดยตลอดนะคะ เขานอนไม่หลับเขาคิดถึงคุณมากเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็เครียดมากต้องใช้ยานอนหลับนะคะ เขาได้แต่ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้คุณติดต่อมา แล้วคิดถึงคุณมากๆเลยจริง ๆ นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะสมหวังเขาจะเลือกคุณไหมนะคะ นะคะ Page of Wands ค่ะ สุดท้ายเขาจะติดต่อคุณมาค่ะ เขาจะเลือกคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ในมือของเขานะคะ ก็สำหรับชาวเด็กที่2นะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะสำหรับชาวเด็กที่ 1 ก็อย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ กรรม แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณกระทำร่วมกันมานะคะ ในอดีต แล้วก็ในปัจจุบันนี้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะเพื่อให้อาจารย์หน่อยได้รู้เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ